หลวงปู่ดูลย์ อตุโล จารคาถาใดในตะกรุด เรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในศิลปะเวทตอนนี้ครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการศิลปะเวทกันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้นะต้องบอกไปเลยนะครับว่าเป็นผลต่อเนื่องมาจากคลิปครั้งที่แล้วนะฮะเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเรานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของประวัติของพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรวัดป่าอุดมสมพรนะซึ่งเป็นพระสายป่านะว่าท่านเนี่ยจารคาถาใดในตะกรุดหรือพยัญนะพระอาจารย์ฟั่นเนี่ยก็ได้มีแฟนช่องได้ขอมาว่าอยากทราบนะอยากทราบว่าพระอาจารย์ในสายกรรมฐานหรือสายป่าเนี่ยก็คือระบุชื่อเลยว่าเป็นหลวงปู่ดูลย์ อตุโรวัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์เนี่ยท่านจารอะไรในตะกรุดในพยัญเหมือนกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับเพื่อเป็นการตอบสนองคำขอของท่านผู้ชมในช่องที่ขอมานะครับแล้วก็ประจวบเหมาะกับหลายปีที่แล้วนะต้องบอกว่าหลายปีที่แล้วเนี่ยมีแฟนเพจเนี่ยอย่างน้อย2ท่านที่ผมจะกล่าวถึงก็คือคุณภูลสวัสดิ์เนี่ยส่งตะกรุดเลยนะครับที่คลี่ออกมาแล้วเนี่ยของหลวงปู่ดูลย์ อตุโรเนี่ยนะครับส่งมาให้ช่วยถอดคาถาให้นะหนึ่งนะเป็นแรกนะครับคุณภูลสวัสดิ์เนี่ยก็ส่งมาถามเนาะประเด็นที่2นะครับคุณอินทนินนะคุณอินทนินเนี่ยแกก็แนะนำมาแนะนำพระสายอีสาน2รูปเนี่ยอยากให้ทำนะก็คือหนึ่งในนั้นคือจะเป็นหลวงปู่ดูลย์ อตุโรนี่แหละนะก็ทบทวนดูแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะเพราะว่าเราเพิ่งเสนอคลิปของอาจารย์ฟั่นไป ดังนั้นแล้วนะศิลปะเวทในตอนนี้ก็จะนำเสนอว่าหลวงปู่ดูลย์ อตุโรเนี่ยท่านจารอะไรในตะกรุดนะหรือในเครื่องรางวัตถุมงคลของท่านนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับก็วันพรุ่งนี้แล้วนะก็จะมีการเรียนการลบผงปฐมังนะครับวรรค1ถึงวรรค8นะครับพรุ่งนี้จะเริ่มเรียนแล้วนะถ้าใครยังสนใจอยู่นะครับก็วันอาทิตย์นะครับพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงนะครับก็ยังสามารถทักมาสมัครกันได้นะครับโค้งสุดท้ายกันจริงๆนะครับผมก็สำหรับเรื่องของหลวงปู่ดูลย์ อตุโรนะครับท่านก็เป็นชาวสุรินทร์โดยกำเนิดนะฮะท่านถือกำเนิดในปี 2430 นะหลวงปู่ดูลเนี่ยเขาเล่าประวัติกันว่าท่านเป็นผู้ที่มีรูปงามมากนะในสมัยหนุ่มของท่านเนี่ยเป็นผู้ที่หล่อเหลาเอาการเลยล่ะนะแต่ว่าจิตใจของท่านเนี่ยใฝ่หาพระธรรมนะครับเมื่ออายุครบ 22 ปีเนี่ยท่านก็อุปสมบทที่วัดในจังหวัดสุรินทร์นั่นแหละนะแล้วก็ท่านก็จะหาวัดนะครับหรือสถานที่ปฏิบัติเนี่ยเพื่อความเจริญด้านมรรคผลของท่านนะโดยที่ว่าตั้งไว้สูงทีเดียวตั้งเรื่องของมรรคผลนิพพานเป็นจุดหมายทีเดียวนะครับทีนี้เนี่ยในใกล้ๆบ้านท่านเนี่ยก็จะมีวัดไม่กี่วัดเองที่สอนเรื่องกรรมฐานนะก็จะมีวัดหนึ่งนะครับก็คือเป็นวัดคอโคนะวัดคอโคซึ่งสมัยนั้นเนี่ยมีหลวงพ่อแอบเนี่ยเป็นผู้สอนกรรมฐานท่านก็ไปเรียนกับหลวงพ่อแอบก่อนนะ ท่านก็เรียนกับหลวงพ่อแอบเนี่ยกรรมฐานเนี่ยผมเดาว่าจะเป็นกรรมฐานที่ได้รับอิทธิพลมาจากทางบางกอกนั่นแหละนะก็คือจะมีการกล่าวคำอาราธนากรรมฐานเนี่ยขอปีตินะปีติก็มี5อย่างนะครับอย่างที่ผมเคยพูดกันไปนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์แอบก็จะให้หลวงปู่เนี่ยนะครับในขณะนั้นเนี่ยที่เป็นพระนวกะเนี่ยนะครับขึ้นกรรมฐานแล้วก็จุดเทียน5เล่มแต่คิดว่านะครับแนวทางและกุศโลบายการสอนของพระอาจารย์แอบในสมัยนั้นเหมือนพระโบราณเนี่ยนะครับก็น่าจะทำตามวิธีการที่สอนมาตามอัตภาพของท่านนะก็เลยทำให้หลวงปู่ดูลตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีความก้าวหน้าเลยนะในเรื่องของสมาธิหรือว่ากรรมฐานนะครับแต่ว่าท่านก็ไม่ย่อท้อนะ หลวงปู่เนี่ยก็ได้เดินทางไปเรียนด้านปริยัติในเมื่อกรรมฐานเนี่ยมันยังไม่ชัดแจ้งนะท่านก็เดินทางไปเรียนปริยัติที่จังหวัดอุบลราชธานีที่วัดสุทัศน์ในวัดสุทัศน์เนี่ยนะท่านได้เจอกับสหธรรมิกรูปสำคัญรูปหนึ่งก็คือพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโมนะครับซึ่งภายหลังทั้งพระอาจารย์สิงห์เนี่ยกับหลวงปู่ดุลเนี่ยก็ได้เป็นศิษย์ของพระอาจารย์ใหญ่คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโตทั้งคู่นะครับแล้วไม่นานเนี่ยทั้งสองเนี่ยก็ได้พบเจอหลวงปู่มั่น ซึ่งขณะนั้นเนี่ยมาจำพรรษาที่วัดบูรพานะครับท่านก็ได้ปรวนาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนะต่อมาไม่นานนะหลวงปู่ดุลเนี่ยท่านก็ได้ยตินะครับเป็นนิกายธรรมยุตที่วัดสุปัตตนารามเสร็จปั๊บเนี่ยท่านก็มีความก้าวหน้านะในเรื่องของกรรมฐานอย่างมากเมื่อพบเจอกับพระอาจารย์มั่นนะท่านก็ได้ธุดงค์รอนแรมเนี่ยไปทำความเพียรในที่ต่างๆนะเล่ากันว่าณที่แห่งหนึ่งท่านก็เกิดล้มป่วยขึ้นเป็นคนปกติเนี่ยก็คงจะรู้สึกโอ้โหทุกขเวทนามันเยอะขนาดนี้นะทำไมถึงป่วยทำไมคงจะมีความหวาดหวั่นในสังขารเป็นธรรมดานะแต่กับหลวงปู่ดุลเนี่ยท่านไม่รู้สึกอย่างนั้นท่านบอกว่าโอ้นี่แหละนี่นะคือโอกาสแหละนะครับท่านพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสโดยการนี่แหละเราจะได้เห็นธรรมนะตรงนี้นะท่านก็ทำความเพียรนะขณะที่ท่านเกิดอาพาธขึ้นนะครับปรากฏว่าวันหนึ่งเนี่ยหลวงปู่เนี่ยท่านก็ได้ทำสมถกรรมฐานนะแล้วก็พิจารณากายปรากฏได้เห็นเป็นนิมิตมีพระพุทธรูปเนี่ยเกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นในกายของท่านนะเปรียบเสมือนว่าท่านเนี่ยเปรียบเสมือนกับพระพุทธรูปนะตัวตรงเลยนะก็เกิดเป็นสุภนิมิตพอท่านพิจารณาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆท่านก็พบว่ากายของท่านเนี่ยมันก็เริ่มมีเส้นเอ็นนะจากเส้นเอ็นก็มีเนื้อมีกระดูกจากกระดูกทุกอย่างเนี่ยก็เห็นเป็นธาตุทั้งสี่เรื่องดินน้ำลมไฟมาประชุมกันนะท่านก็รู้สึกปีติเป็นอย่างมากเพราะอ๋อนี่แหละประตูสู่ทางธรรมที่ท่านมองไว้ว่าอ๋อจิตเห็นจิตมันเป็นเช่นนี้นี่เองนะท่านก็ หายจากอาการอาพาธนะแล้วก็ทำความเพียรครับทำความเพียรไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งเนี่ยท่านทราบว่าพระอาจารย์มั่นเนี่ยท่านจะมาจำพรรษาที่จังหวัดสกลนครท่านก็รีบเร่งนะครับเพื่อไปกราบรายงานความก้าวหน้านะเรื่องกรรมฐานกับพระอาจารย์มั่นต่อมานะครับพระอาจารย์มั่นเนี่ยท่านก็เหมือนจะรู้โดยญาณนะท่านก็ให้สโลกธรรมกับหลวงปู่ดูลไว้ว่าสัพพะสังขาราสัพพะสัญญาอนัตตานะซึ่งถ้าเกิดแปลโดยทั่วๆมันก็คล้ายๆสอดคล้องกับนิมิตของหลวงปู่ดูลตอนปฏิบัตินั่นแหละก็คือว่าทั้งสังขารทั้งความทรงจำต่างๆเนี่ยมีความไม่มีรูปนะก็คือเป็นอนัตตานะทุกอย่างเลยมันเป็นอนัตตานะก็ถือว่าท่านก็มีความก้าวหน้าโดยที่พระอาจารย์ท่านเนี่ยก็รู้ล่วงหน้านะหลวงปู่ดูลเนี่ยท่านก็ทำคุณประโยชน์มากมายเลยท่านก็เน้นเรื่องของการปฏิบัติภาวนานะเมื่อท่านถึงปัจฉิมวัยนะท่านจะอนุญาตให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่มีความเคารพเนี่ยสามารถสร้างวัตถุมงคลได้แล้วก็ทำเป็นเหรียญทำแบบวัตถุมงคลของหลวงปู่ดูลนี่มีหลายรุ่นนะครับท่านเมตตามากนะหลายรุ่นนะวัตถุประสงค์การสร้างของท่านน่ะท่านจะให้ข้อคิดไว้เองนะการคล้องพระเนี่ยนะท่านมองว่าเหมือนกับให้เขานะให้เขาก็เหมือนญาติโยมเนี่ยรู้จักของสะอาดนะรู้จักว่าอะไรสะอาด สิ่งที่เขารู้จักสะอาดเนี่ยเหมือนกับเรารู้จักว่าห้องน้ำไหนมันสะอาดเนี่ยเราก็อยากจะเข้าแต่ห้องน้ำนั้นสะอาดแต่ที่ไหนมันสกปรกให้รู้ว่าสิ่งนั้นมันสิ่งสกปรกนะอันนี้ก็เป็นกุศโลบายที่หลวงปู่เนี่ยท่านให้ไว้นะลักษณะแบบนี้นะครับหลวงปู่เนี่ยก็ได้ปฏิบัติกิจของสงฆ์เนี่ยจนได้เป็นสมณศักดิ์เนี่ยถึงชั้นราชเลยนะครับก็คือพระราชมงคลวุฒาจารย์นะครับเป็นอดีตเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ฝ่ายธรรมยุตนะฮะก็ถึงการมรณภาพเนี่ยในปี 2526 อายุเนี่ย 96 ปี ถือว่าเป็นผู้มีรัตตัญญูเลยนะอายุยืนมากนะครับ แต่เรื่องราวในศิลปะพระเวทวันนี้เนี่ยผมจะนำเสนอคืออยากจะรู้นะเหมือนเคสของอาจารย์ฟั่นเลยว่าอยากจะรู้ว่าหลวงปู่เนี่ยนะครับท่านจารอะไรในตะกรุดหรือวัตถุมงคลเนี่ยท่านจารคาถาใดนะครับวันนี้ก็จะมาทำการสาธิตให้คนที่เขาอยากรู้เนี่ยได้ทราบกันเป็นความรู้นะว่าระดับพระอย่างหลวงปู่ดูลเนี่ยท่านใช้คาถาใดหรือว่าให้เป็นหลักธรรมหรือสโลกธรรมที่มันเกี่ยวข้องอะไรไหมอยู่ในนั้นมาดูกันในการสาธิตสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามนะครับหลังจากนี้ก็ขออาราธนาคุณครูบาอาจารย์ต่างๆคุณหลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบูรพารามจงเป็นประจักษ์พยานหากใครนำความรู้ไปใช้ในทางที่เป็นกุศลก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองหากใครนำความรู้ไปใช้ในทางที่ผิดไปใช้ในทางที่อกุศลก็ขอให้ไม่สามารถใช้วิชาได้และแพ้ภัยตนเองด้วยเถิดสาธุสำหรับเรื่องของยันหรือว่าคาถาที่หลวงปู่ใช้เนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้ปวดหัวมากนะทำไมไม่ได้ปวดหัวมากคือพระเดชพระคุณหลวงปู่ดูลเนี่ยท่านเป็นพระสงฆ์สายอีสานนะต้องบอกตรงแต่ว่าท่านไม่ได้ใช้อักษรธรรมในการจารยันนะท่านใช้อักษรขอมซึ่งก็ทำให้ผมเนี่ยอ่านคาถาที่ท่านลงจานเนี่ยได้ง่ายมากนะเพราะว่าท่านใช้อักษรขอมนะ นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับและผมเคยอ่านบทสัมภาษณ์นะของหลวงตาดร.เมียกนะซึ่งเป็นหนึ่งในสานุศิษย์นะครับของหลวงปู่ดูลนะท่านได้เป็นพระด็อกเตอร์นะด็อกเตอร์เมียกเนี่ยเพราะว่าท่านมีความสามารถเรื่องของสมุนไพรเรื่องยาเนี่ยเขาก็ให้ท่านเป็นด็อกเตอร์นะ ท่านเคยบอกว่าหลวงปู่ดูลเนี่ยท่านมีความรู้ในเชิงเรื่องของอักษรขอมหรือยันเนี่ยนะครับเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะ นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับดังนั้นเนี่ยจะขอยกภาพที่ผมเห็นเป็นคาถาที่ปรากฏไว้บนหนังสือชื่อว่าหลวงปู่ฝากไว้นะคาถามีดังนี้ครับผมท่านก็จะจารนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้คือจะปรากฏอยู่ในหน้าหนังสือหลวงปู่ฝากไว้เลยในข้างๆรูปถ่ายนะครับไม่ใช่ว่าผมจะถวายเข้าพระโอษฐ์หลวงปู่นะหลวงปู่ท่านจารแล้วเขียนไว้นะฮะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยท่านจะเขียนว่าดุลอตุโรนะท่านเขียนสลักพระนามของท่านไว้เลยอ่ะนะฮะทีนี้สาระสำคัญของยันที่ท่านจารไว้เนี่ยท่านจารอะไรบ้างนะครับท่านจารว่าอุปะถ้าผมอ่านซื่อๆก็อุปคุตตังมหาเถรังมหิติกะ มหานุภาวัง วิทะเสติอเสสโตนะครับคาถานี้เนี่ยนะผมก็อนุมานว่าหลวงปู่ท่านคงจะมีความเคารพศรัทธาในพระอรหันต์พระอุปคุตนะซึ่งพระอุปคุตเนี่ยไม่ได้เกิดในสมัยพุทธกาลนะฮะท่านเกิดในสมัย หลังจากที่พระพุทธองค์เนี่ยปรินิพพานไปแล้วนะก็มีเรื่องเล่าปรำปรานะเกี่ยวกับพระอุปคุตนะครับว่าท่านเนี่ยเป็นพระอรหันต์ที่ปราบกำราบพญามารณขณะนั้นเนี่ยที่ขัดขวางไม่ให้สร้างพุทธคยานะนี่คือตำนานนะฮะนี่คือตำนานที่เขาเล่ากล่าวกันมานะดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นคาถาพระอุปคุตนะว่าอุปคุตตังนะน่าจะเป็นขุเนี่ยน่าจะเพี้ยนเสียงนิดนึงนะน่าจะเป็นอุปคุตตังนะมหาเถรังมหิทธิกะนี่คือเป็นพวกมหิทธิกาเนี่ยเช่นมหิทธิกาเปรตเนี่ยพวกมีฤทธิ์ต่างๆเนี่ยเห็นไหม มหานุภาวังเนี่ย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยน่าสนใจนิดนึงนะครับวิทะเสติอัสเสสโตเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นคาถาหนึ่งในคาถาที่เรียกว่าสัมพุทเทนะครับนะสัมพุทเทที่ว่าท่องสัมพุทเทอัทวีสัญจะนะเห็นไหมนี่คือเขาตัดมาจากสัมพุทเทนะเพราะว่าบทท้ายของสัมพุทเทเนี่ยวิทังเสติมันจะเป็นวิทังตรงนี้มันควรจะเป็นวิทังไม่ใช่วิถะนะวิทังเสติอัสเสสโตเห็นไหมก็บทของสัมพุทเทเนี่ยคือเป็นการอาราธนาคุณพระพุทธเจ้าเนี่ยเพื่อมาป้องกันนะกำบังภัยต่างๆนะครับเนี่ยก็คือว่าจะเป็นคาถาที่หลวงปู่ท่านจารนะเป็นบทแรกเลยนะไปดูกันได้นะหนังสือหลวงปู่ฝากไว้นะครับบทแรกนะครับอ่ะบทต่อมานะครับจะเป็นตะกรุดที่คุณภูลสวัสดิ์ส่งมาแกคลี่มาให้ด้วยนะครับแกคลี่มาด้วยเป็นลายมือของหลวงปู่ดุลแน่ๆแหละครับเพราะว่าเหมือนกับลายมือที่ปรากฏในหนังสือนะอีกคาถาหนึ่งนะครับเขียนอย่างนี้ครับนะ นะ ปิด ดิน นะ โม ปิด ไฟนะดูดีๆนะครับไฟเนี่ยใช้ไม้ม้วนนะครับหลวงปู่ใช้ไม้ม้วนนะแล้วก็ต่อขึ้นไปแบบนี้นะครับต่อการันขึ้นไปบนหางพอพานนะให้เป็นฟอฟันนะโมปิดไฟ พุทธ พุทธนะครับ ปิด ลูก ทา ปิด ปาก กระ นะกะเขียนนี้ไม่มีควบนะครับปากกะออกนะปากนะกะ บอกนะครับ ผมสังเกตว่าหลวงปู่ท่านเนี่ยมีความรู้ในเชี่ยวชาญในการใช้อักษรขอมนะ เห็นไหมฮะท่านใช้สระอ แบบพิเศษนะครับกระบอกเนี่ยท่านเขียนสระอแบบพิเศษนะซึ่งจะหาคนใช้แบบนี้ยากนะต้องคนที่เชี่ยวชาญจริงๆนะ ยะ ไม่ใช้ไม่ม้วนเหมือนเดิมนะ ไม่อย่างเดียวแต่อ่านว่าไม่นะ ไม่ออกเห็นไหม ท่านเขียนนะบอกกับออกเนี่ยมันคือสระอเหมือนกันแต่ท่านเขียนให้ดูสองแบบเลยนะ พุทธัง นะ ปิดนั่น นะธัมมัง อุด สังฆัง อัดนะ นี่แหละครับนะอยู่ในตะกรุดที่คุณภูลสวัสดิ์ส่งมาแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนเป็นลายมือหลวงปู่ดูลแล้วก็คาถานี้เนี่ยนะครับชัดนะไม่ใช่ว่าถวายข้าวโอษฐ์หลวงปู่นะคือปรากฏอยู่ในเหรียญอาร์มรุ่นมูลนิธิใหญ่นะไปดูกันได้นะครับ เหรียญรุ่น94 ปีของท่านเนี่ยนะจะเห็นได้ว่านะครับท่านก็ไม่ได้มีอคตินะแต่เรื่องของพวกคาถาเรื่องอะไรนะครับถึงแม้ว่าท่านเนี่ยจะเป็นพระในสายธรรมยุทธ์ก็ตามเน้นเรื่องการปฏิบัติภาวนาท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องนี้นะฮะแล้วก็เนี่ยเห็นไหมท่านยังมีความปรารถนาดีนะสำหรับคนที่ได้วัตถุมงคลของท่านเนี่ยไปติดตัวนะครับผมชอบคำสอนนะของหลวงปู่ดูลอยู่อย่างหนึ่งนะคำสอนส่วนใหญ่เนี่ยที่ท่านทำให้คนโจทย์ขานของท่านเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการอธิบายเรื่องของอริยสัจสี่นะอย่างเป็นรูปธรรมนะที่บอกว่าจิตที่ส่งออกนอกนะครับเป็นสมุทัยหรือว่าเหตุแห่งทุกข์นั่นเองส่วนสภาวะที่จิตส่งออกนอกเนี่ยก็เกิดเป็นทุกข์ไงนะเป็นความทุกข์นะการที่จิตเห็นจิตเนี่ยถือว่าเป็นมรรคนั่นก็คือว่าเป็นทางที่ถูกต้องนะครับส่วนสภาวะที่จิตเห็นจิตแล้วเนี่ยผลของมันเนี่ยก็คือนิโรธนะนิโรธเนี่ยก็เหมือนนิพพานนะนิโรธคือสภาวะพ้นทุกข์นะครับอันนี้คือคำสอนที่โด่งดังของท่านแต่ผมชอบคำหนึ่งนะคำหนึ่งที่หลวงปู่บอกว่า ที่ท่านอธิบายให้กับเณรน่ะที่มานั่งเถียงกันที่กุฏิท่านน่ะท่านบอกว่า พระอรหันต์สภาวะพระอรหันต์เนี่ยท่านไม่ได้มีความยินดีทั้งยินดีด้วยนะครับและก็ทั้งยินร้าย หรือแสดงความรังเกียจเดียดฉันต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยอคตินะเนี่ยมันทำให้ผมมองว่าหลวงปู่ท่านเนี่ยมองเห็นสภาวะธรรมเนี่ยตามความเป็นจริงนะแล้วถ้าเกิดใครนะจะบอกว่าท่านมีความบริสุทธิ์ผุดผ่องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยผมก็เชื่อนะเพราะว่าสิ่งที่หลวงปู่เทศนาเนี่ยล้วนมีความเป็นอยู่ในทางสายกลางทั้งสิ้นนะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องของพ่อแม่ครูบาอาจารย์รูปใดก็ตามนะครับโปรดติดตามได้ในศิลปะเวทครับผม